สี่
ค่ะพอดีวันนี้ร้านขนมเทียนแก้วแม่จำรัสค่ะเราได้มาทำบุญค่ะที่วัดพระธาตุหมื่นหินวันนี้อยากมากราบหลวงปู่ศิลาเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคือคือไม่มีโอกาสรู้ตัวเลยว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงหลวงปู่แน่ๆก็เลยได้ฝากขนมอ่ะจากร้านอ่ะมาถวายหลวงปู่โดยผ่านศิษย์ของหลวงปู่อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วอ่ะพอถวายปุ๊บไปกราบพระธาตุนาดูนด้วยวันนั้นก็คือแบบขึ้นเป็นเอ่อพระอาทิตย์ทรงกลดเลย เสร็จแล้วอะค่ะวันถัดมาได้รับออเดอร์ขนมเทียนแบบอีกหนึ่งร้อยกิโลเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับพระจากเป็นพระของหลวงปู่อะค่ะมีพี่อะให้มาเพราะว่าเราก็แอบตั้งอธิษฐานจิตว่าเออทำยังไงจะได้แบบเหรียญหรือวัตถุมงคลของหลวงปู่นะอะไรเงี้ยค่ะพอได้มาปุ๊บไม่ถึงสามสิบนาทีลูกค้าโทรมาสั่งร้อยกิโลเลยก็เลยศรัทธาหลวงปู่มากก็พยายามนั่งสมาธิแล้วก็หาข้อมูลหลวงปู่เสร็จแล้วพอวันที่สิบหกอะค่ะผ่านมาไม่เกินสามวัน
เก้ากิโล
ก็รู้ข่าวว่าหลวงปู่จะไปอ่าพุทธาภิเษกที่เซ็นทรัลก็เลยตามไปที่ขอนแก่นนะคะเสร็จแล้วคือไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยแต่สุดท้ายก็ได้เข้าไปทั้งถวายเพลพระที่มาร่วมพุทธาภิเษกแล้วก็ได้แบบเข้าเข้าไปในพิธีอะค่ะแบบง่ายๆเลย
ขอนแก่น
ครับผม
ต้องต้องขอบคุณแบบ
ครับผม
บุญบารมีของหลวงปู่แล้วก็มีการแบบเสี่ยงทายกับหลวงปู่ว่าอ่ะถ้าหลวงปู่ทำแบบนี้หนูจะตั้งใจนั่งสมาธิสวดมนต์ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆหลังจากนั้นก็นั่งสมาธิสวดมนต์แบบตั้งใจมาตลอดเนี้ยค่ะค่ะ
สาธุ โอเคครับสาธุครับสา
สาธุบุญบารมีค่ะขอบคุณ
ด้วยค่ะเจ้า
สาธุครับ
วันนี้ก็เลยพาคุณแม่
ถิ่น
ครับผมเอ่อพา
ค่ะ
พาคุณแม่มาทำบุญ
คุณแม่นะครับนี่คุณแม่มาร่วมทำบุญนะครับมาพัก
คุณแม่ ค่ะ แล้วต้องขอบคุณนะคะเจ้าของสถานที่
เออมามาพักที่ไหนนะอ่ะ
ทวีสินรีสอร์ทค่ะ
ทวีสินรีสอร์ทนะครับอันนี้ก็ที่พักดีนะครับโอเค
ดีค่ะนอนสบายค่ะ
สบายมาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะได้ญาติธรรมค่ะ
สถานที่ดี
ครับผมเออเป็นสายบุญเนาะเป็นสะพานบุญให้
ได้ญาติธรรม ใช่
ถ้าถ้าใครต้องการจะมาพักก็
สะพานบุญให้
ค่ะ
ยินดีต้อนรับแล้วก็จะพามาทำบุญด้วย
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่นี่แบบ
โอเค
ไม่พลาดเลย
การันตี
โอเคครับ
เรียนเชิญเชิญนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญจ้าขอบคุณค่ะ
ต่างๆดีๆ เอาไว้บรรจุกระดูก พระของครูบาอาจารย์นั้น สามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัง